เช็คให้ดีก่อนยืมเงินด่วน 10 นาทีโอนเข้าบัญชี มีรายละเอียดอะไร มีข้อควรระวังยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ เงินด่วน 10 นาทีโอนเข้าบัญชี คือธุรกรรมทางการเงินที่รวดเร็ว ซึ่งใช้เวลาเพียง 10 นาทีในการโอนเงินกู้เข้าบัญชีผู้รับค่ะ ลองนึกภาพนะคะว่าต้องการเงินทุนอย่างเร่งด่วน และในช่วงเวลาพักสั้นๆ เงินทุนก็จะเข้าบัญชีของคุณ เงินด่วน 10 นาทีโอนเข้าบัญชีนะคะ มีทั้งประโยชน์ก็คือในการประหยัดเวลาในการเพิ่มความยืดหยุ่น แล้วก็ยังช่วยแก้ปัญหาฉุกเฉินทางการเงินค่ะ แต่เนื่องด้วยเงินด่วน 10 นาทีโอนเข้าบัญชีนั้น มักจะไม่ใช่รูปแบบการปล่อยกู้ของธนาคารนะคะ แต่มักจะเป็นของสถาบันการเงิน หรือว่าเป็นการกู้แบบนอกระบบค่ะ และมักจะมีการโฆษณาเกินจริง จึงมีข้อที่ควรพิจารณาก่อนยื่นกู้มากมายดังนี้เลยค่ะ แม้ว่าวิธีแก้ปัญหาทางการเงินที่รวดเร็วของเงินด่วน 10 นาทีโอนเข้าบัญชีนะคะ จะนำมาซึ่ง ข้อดีหลายประการ แต่ก็มีข้อเสียร่วมด้วยเช่นกันค่ะ อย่างเช่น อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะคะ การแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วมักจะมีเบี้ยประกันสูง บริการสินเชื่อด่วนหลายแห่งอาจจะคิดอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นมากอย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับสินเชื่อแบบเดิม เหมือนกับการซื้อตั๋วรถด่วนในขณะที่คุณไปถึงที่ที่คุณต้องการเร็วกว่านั้น มักจะมาพร้อมกับราคาที่สูงกว่า และเมื่อเวลาผ่านไปอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเหล่านี้ อาจทำให้จำนวนเงินรวมของคุณที่ต้องชำระเพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ และ2นะคะก็คือการกู้เงินแบบหุนหันพลันแล่นค่ะ ความยากง่ายแล้วก็ความรวดเร็วในการรับเงินทุนเนี่ยอาจจะดึงดูดบุคคลให้ยืม ซึ่งจะนำไปสู่การสะสมหนี้โดยไม่จำเป็นค่ะ มันคล้ายกับการล่อลวงให้ซื้อของลดราคา เพียงเพราะมันหาได้ง่าย ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดเสมอไปค่ะ 3นะคะก็คือศักยภาพในการพึ่งพามากเกินไปค่ะ เช่นเดียวกับบริการที่สะดวกสบายอื่นๆ มีอันตรายจากการพึ่งพาสินเชื่อเงินด่วนมากเกินไปสำหรับความต้องการทางด้านการเงินเพียงเล็กน้อย ซึ่งขัดขวางการวางแผนและการจัดการเงินที่เหมาะสมค่ะ ลองนึกภาพนะคะ เราใช้พลาสเตอร์ช่วยสำหรับรอยขูดเล็กๆน้อยๆทุกครั้ง แม้ว่าจะมีการแก้ไขชั่วคราว แต่ก็ไม่ได้ส่งเสริมในการรักษาหรือว่าการป้องกันในระยะยาวค่ะ 4นะคะก็คือข้อกังวลด้านความปลอดภัยของข้อมูลค่ะ แม้ว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้นะคะ จะมีจำนวนมากในการรักษาความปลอดภัยที่แข็งแกร่งค่ะ แต่ลักษณะของธุรกรรมออนไลน์เนี่ยยังคงอาจทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยเสี่ยงต่อภัยคุกคามทางไซเบอร์ค่ะ เพราะว่าคล้ายกับการเสี่ยงของการช้อปปิ้งของออนไลน์ แม้ว่าจะสะดวกแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณต้องแน่ใจว่าคุณกำลังทำธุรกรรมบนแพลตฟอร์มที่ปลอดภัยค่ะ 5 ค่ะ บทลงโทษที่เข้มงวดค่ะ เมื่อพิจารณาจากความรวดเร็วในการให้กู้ยืมแล้ว บริการบางอย่างอาจมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดและบทลงโทษให้สูงขึ้นสำหรับการชำระคืนล่าช้า และการผิดชำระหนี้ การพลาดกำหนดเวลาอาจนำไปสู่ค่าธรรมเนียมที่สูงเกินในอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น คิดว่ามันเป็นการพลาดรถไฟที่วิ่งเร็ว การที่จะตามให้ทันนั้นต้องใช้ทั้งความท้าทาย และก็มีใช้ค่าใช้จ่ายสูงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข้อมูลที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง หากชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ด้านสินเชื่อ หรือว่าด้านโครงการรัฐ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเราไว้นะคะ เพราะช่องเราจะอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้อยู่ตลอด